สวัสดีครับ เป็นพ่อน้องพี่ครับ กัลยาณมิตรที่รักทุกคนนะครับผม วันนี้มาทำคลิปข้างนอกนะครับ ก็อาจจะได้มีเสียง แปลกๆแทรกเข้ามานะครับผมขออภัยด้วย เดี๋ยวมาต่อคลิปกันนะครับ เสียดายนะครับ ถ้าไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ทำคลิปไว้ เสียดายเสียดายถือโอกาสนะขออนุญาต นะลงเพื่อความบันเทิง ลงเพื่อ เป็น กรณีศึกษาและเปลี่ยนเรียนรู้กันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเขามีอย่างนี้อยู่จริงนะ สืบเนื่องจากเส้นผมนางไม้นะครับ หรือเส้นผมแม่ธรณีที่ ได้ทำคลิปไปเนาะในหลายปีมาแล้วล่ะ ก็ปีนี้เป็นอีกปีหนึ่งนะครับ ก็ ถึงเวลาออกพรรษาเสร็จก็จะเก็บไป สักพักหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเป็นวันพระหน้าก็จะเลิกนะครับ นะวันนี้ก็ไปเก็บมารอบ เก็บมาแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำความสะอาดท่าน ลงน้ำอบน้ำหอมแล้วก็เก็บไว้นะครับ ก็ขอบพระคุณที่มี เพื่อนๆทักมาขอแบ่งปันไปก็ยินดีครับ เดี๋ยวจัดส่งให้เด้อ นะ นี่ครับผม อันนี้ก็ถือว่ายาวเหมือนกันนะเส้นนี้ เหมือนเส้นผมเป๊ะเลยนะครับ นี่ยาว ยาวกว่านี้น่าจะมีนะผมว่านะ ครับ เดี๋ยวก็จะคัดออกไปใส่ ทำความสะอาดตัวนี้ก่อนนะครับนี่นะ ก็จะไปทำความสะอาดในนี้แล้วก็จะลงมา แต่งอัญเชิญอีกทีหนึ่งนะครับ เก็บไว้นะครับ เก็บไว้มาหลายปีแล้วนะครับเพื่อนๆนะมาหลายปีแล้วเก็บอยู่พอสมควร นี่นะวันนี้ก็มาเห็นชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ลงพื้นที่ นี่ครับเขาจะขึ้นอยู่อย่างนี้นั่นเพื่อนนะ เส้นผมนางไม้เขาก็จะแทรกขึ้นมาตาม ที่อื่นผมก็ว่าน่าจะมีนะแต่ว่าอันนี้มันเป็นใบไผ่ กอไผ่มัน ก็เห็นแต่อย่างนี้นะครับ ก็เลยไม่รู้จะอธิบายยังไง ถ้าเป็น ไม้อื่นนะครับ ก็น่าจะมีแหละ เขาจะขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยว ลองซูมๆให้เพื่อนๆดูเนาะ ครับเขาจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ นี่แหละเดี๋ยวก็จะผมก็จะเก็บไว้อย่างนี้เลยนะครับ ผม นี่เก็บไว้แบบนี้แหละ นะครับ หรือแบบนี้นะหรือแบบนี้นี่เขาก็จะขึ้นแบบนี้ครับผม นี่เป็น กิ่งไผ่เล็กๆนะครับที่เขาหักเขานั่นอยู่ เขาก็จะขึ้นมาแบบนี้เป็นกระจุกแบบนี้แหละครับ แปลกดีเหมือนกันนะครับผม ก็จะขึ้นมาแบบนี้ เขาเรียกว่าเส้นผมนางไม้ถ้าอยู่ในดินก็เส้นผมแม่ธรณียาวอยู่เหมือนกันนะครับยาวอยู่ยาวอยู่ ผมเคยวัดยาวได้8 นิ้วเนี่ย8 นิ้ว9 นิ้ว นี่นะครับ เหมือนลักษณะเส้นผมเป๊ะเลยทุกประการนะครับคล้ายๆกันแต่มันไม่ใช่เส้นผมจริงนะครับเพื่อนนะพอไปดูแล้วมันเป็นตระกูลรานะครับตระกูลราอย่างหนึ่งนะครับมันไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกแต่มันเห็นอยู่ทั่วไปแหละเห็นอยู่ในพื้นที่แหละแต่ว่ามันไม่ได้ขึ้นง่ายๆนะตาม ชุมชนเมืองอะไรอย่างนี้ครับผมนี่นะครับ นี่ก็อีกอันหนึ่งนะที่เขาขึ้นมา นี่เขาจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ โอเคเขาจะคัดลงไปในนั้นนะครับ หรือจะเป็นแบบอื่นเดี๋ยวให้ดูแบบอื่น นี่เขาจะขึ้นมาแบบนี้ก็เห็นนะครับ นี่ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ใช่ นี่เลยนะครับ แปลกดีเหมือนกันนะครับ เนี่ย เดี๋ยวก็จะเก็บไว้อย่างนี้ครับแล้วก็ล้างทำความสะอาดสักหน่อยครับผม หรืออื่นๆดูกิ่งใหญ่ๆนะครับนี่อันนี้เป็นกิ่งใหญ่ขึ้นมาหน่อยเป็นกิ่งไม้ใหญ่ กิ่งไผ่นะครับกิ่งไผ่ กิ่งไผ่เขาก็จะมีอยู่ประมาณหนึ่งนะครับนี่นะ ที่เขาจะขึ้นก็ขึ้นในทุกที่แหละนะครับนี่นะ เนี่ยเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ครับเพื่อน ต้องรอให้เขาโฟกัสครับ ซูมใกล้ เขามีนี่ครับ ขึ้นแบบนี้เลย อันนี้เป็นกิ่งใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่นะครับนี่เป็นกิ่งไผ่นะครับ เดี๋ยวก็อะไรที่ตัดที่คงสภาพ ธรรมชาติไว้ผมก็จะเอาเหลือเอาไว้นะครับเดี๋ยวเก็บไปทำความสะอาดอันนี้กิ่งใหญ่นะครับกิ่งใหญ่ขึ้นมาหน่อย นี่นะ ที่ล้างเอาไปล้าง หรืออื่นๆดูนะครับ ตามใบไผ่ หรืออย่างนี้นะหรืออย่างนี้เขาก็มีนะครับเพื่อน อันนี้กิ่งเล็กๆเนี่ยเยอะเลยนะครับ ดูนะครับกิ่งเล็กๆกิ่งเดียว นี่ครับ บางทีเส้นเขาจะมีปลายขาวๆเขาเรียกว่าเส้นงอกก็มีอยู่ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะในรอบนี้ ก็จะเก็บไปก่อนวันพระหน้า นะครับก็จะเลิกนะครับสำหรับปีนี้นะครับ นี่ใช่จะคล้ายๆงอกแบบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวดูนะครับ เนี่ยขาวๆนะครับ ไม่ใช่ นี่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวดูใหม่ดูใหม่อาจจะเจออาจจะเจอเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะครับผม ดูไปเรื่อยๆดูเส้นนี้ เส้นนี้ก็ยาว ยาวครับยาวยาวยาว นี่ครับผมเส้นผมนางไม้เส้นผมแม่ธรณีวันนี้เก็บ แล้วก็ทำความสะอาดแล้วก็จะ แต่ง อะไรต่างๆอัญเชิญมาไว้นะครับเป็นมงคลนะครับเป็นของทนสิทธิ์ ตามความเชื่อครับ นี่ครับผมดู เขาขึ้นแบบนี้เลยนะครับ โอเค แปลกๆไหม นี่ครับ ค่อยๆคัดไปเก็บไปแบบนี้แหละครับเพื่อน ถ้าไม่ลงคลิปก็เสียดายเนาะเสียดายเสียดายเสียดายถ้าผ่านไปเฉยๆโดย ไม่ได้อะไรเลย อุ้ยนี่เจอแล้วครับเจอปฐวีธาตุแล้วใช่ไหม นี่ครับผมนี่ อันนี้เลยครับนี่โอ้ นี่ครับผมอยู่ในดินครับโผล่จากดินครับนี่ครับ นี่ครับอันนี้เส้นผมแม่ธรณีเขาจะมีจุกตักดินครับตัวนี้ครับนี่ อันนี้อยู่ในดินครับนี่ อันนี้อยู่ในดินโอ้ ได้มาเส้นหนึ่งนะครับ นี่ครับอยู่ในดินครับอยู่ในดิน โผล่ขึ้นมาอันนี้เขาเรียกเส้นผมแม่ธรณีครับ จะคล้ายๆกับปฐวีธาตุเลยนะครับนี่นะ นี่แหละครับเป็นเรื่องแปลกเป็นของแปลกอยู่นี่ครับ เขาจะขึ้นมาแบบนี้ครับ เขาจึงเรียกกันว่าเส้นผมแม่ธรณีและเส้นผมนางไม้ครับขึ้นมาแบบนี้นี่ครับผม ได้มาเส้นหนึ่งนะครับ โอเคโอเค ไม่งั้นเสียดายแย่นะครับถ้าไม่ได้ทำคลิปไว้นะ อ่ะ โอ้เป็นดินจริงๆนะฮะเป็นดินเป็นดินโอ้ ลงน้ำก็เปียกเลยครับ เดี๋ยวจะต้องเอาไว้แห้งๆดีกว่าเนาะ ครับผม เป็นปฐวีธาตุคล้ายๆกับปฐวีธาตุเขาแข็งนะเขาขึ้นมาจากดิน แบบนี้เต็มไปหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะไปทำความสะอาดทั้งหมดแหละ ครับ ดูเป็นกระจุกเลยนะครับอันนี้เป็นกระจุกครับเพื่อนๆเป็นกระจุกเลยครับติดกันเต็มเลย นี่ครับ กันเต็มเลย โอเคนะครับผมเอามาให้เห็นอีก แบบหนึ่งนะครับ วันนั้นเอาให้ดูในพื้นที่ต้องส่องอะไรลึกเข้าไปกล้องก็ไม่นิ่ง แต่วันนี้เก็บขึ้นมาแล้วนะครับเอาให้เห็นกันจะๆนะครับมันก็เป็นแบบนี้ นี่เลยนะครับผม เนี่ย เส้นผมนางไม้ เส้นผมแม่ธรณีครับผม ทีนะครับ ก็จะเก็บไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งนะครับทำความสะอาด นู่นทำความสะอาดลงในนี้เลยนะครับ ก็จะเก็บลงในนี้นะครับ ล้างทำความสะอาดในนี้ ครับสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้จะลงคลิปของหลวงปู่ทิมต่ออยู่นะเพื่อนนะ ครับผมแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุเด้อ วันนี้ไปรับพระนะครับ วันนี้ไปรับพระให้ หลานๆไปรับนะครับ รับมาก็จะมาแต่ง เตรียมแห่นะครับ แล้วก็ สมโภชที่บ้านสัก2 คืนนะครับ ที่บ้านหลานนะครับ สัก2 คืนจากนั้นก็จะแห่ไปที่วัดนะครับ ในวันที่14ครับ ก็ขออนุโมทนาสาธุเด้อทุกท่านทุกคนที่ต่อยอดบุญกันเข้ามา คนละเล็กละน้อยครับดีหมดนะครับ เป็นบุญทั้งนั้น ก็จะไปประดิษฐานเป็นพระประธานที่โน่นเลยครับ ที่สกลนครเลยวัดโคสิตารามนะครับผม เดี๋ยวบรรยากาศวันแห่เดี๋ยวก็จะเอามาให้เพื่อนได้เห็นกัน นี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่ ก็จะล้างไปแบบนี้เรื่อยๆนะครับ ทำความสะอาดสักหน่อย เป็นสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาตินะครับสิ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติ ก็เพิ่งรู้มาไม่ประมาณ 4-5 ปีมานี่แหละนะครับแปลกดีเหมือนกันนะครับดูนะครับ ผมเก็บไว้เยอะอยู่พอสมควรนะครับถวายครูบาอาจารย์ท่านเอาไปเป็น ส่วนหนึ่งของมวลสารในการทำวัตถุมงคลนะครับก็มีอยู่นะท่าน เอาไปนะครับ ก็ได้บุญต่อบุญนะครับ นี่ดูเขาขึ้นมาแบบนี้เลยเพื่อนครับผม เดี๋ยวนะครับเอาให้เห็นนี่เลยนะครับ จะขึ้นมาแบบนี้เลย จะยาวตัวยาวก็ยาวนะครับ ที่กำลังขึ้นมาก็กำลังเห็นอยู่เหมือนกันนะ เล็กๆสั้นๆนะครับ เนี่ยที่กำลังขึ้นมาสั้นๆเนี่ยก็ยังมีอยู่ครับ นะ โอเคไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ นี่นะครับผม นี่เขาก็จะอยู่สภาพแบบนี้ครับผมก็ต้องมานั่งคัดแบบนี้แหละ โอเคนะครับผมก็น่าจะเห็นบรรยากาศเห็นภาพนะ เดี๋ยวยังไงแล้วก็ วันนี้อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับเดี๋ยวจะลงวัตถุมงคลหลวงปู่ทิมนะครับ ต่อยอดบุญวัดพรหมจรรย์นะครับวันที่ทอดวันที่30ครับตั้งวันที่29นะ วันที่29วันเป็นวันรวมนะครับ2วัดพร้อมกันเลยกับวัดท่านอาจารย์วรการสัญญโมนะครับลูกศิษย์หลวงปู่หงนะครับ ก็จะทำพร้อมกัน เป็นวันเดียวกันนะครับ ก็มีมาต่อยอดกันอยู่นะครับ สาธุสาธุก็แล้วกันนะครับผม โอเค จะนั่งเก็บอยู่สักพักหนึ่งนะครับก็คงจะนำ เสนอให้เพื่อนๆได้เห็นประมาณนี้ครับโอเคนะครับผม เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปก็แล้วกันนะครับผมวันนี้สัพเพเฮระชมเพื่อความบันเทิงนะครับผม ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับโอ้อันนี้ก็ยาว ใช่เส้นงอกไหมนี่เดี๋ยวก่อน นี่เลยเกือบไม่เห็นเส้นงอกนั่นเพื่อนเนาะ เจอเส้นงอกแล้วครับผมเส้นงอก เดี๋ยว นี่ครับเส้นผม นี่โคนนะครับนี่เส้นงอกเขาจะมีคล้ายๆอย่างบอกว่าเขาเป็นตระกูลเป็นลาเป็นอะไรเนี่ยมันงอกหรือเปล่าไม่ใช่ อ๋ออันนี้เคลือบ ผมนึกว่างอกไม่ใช่เขามีอันนี้เคลือบอยู่ นึกว่างอกเขาจะเป็นที่ปลายครับขาวเลยนะครับ แต่คนละอย่างกันอยู่ นึกว่าเจอเส้นงอก ดูอันนี้ นี่ โผล่ออกมาจากปลายไม้แบบนี้ เขาจะเป็นกิ่งออกมาแบบนี้ก็มีนะ เป็นเส้นเดียวๆก็มีนะครับ โดยธรรมชาติของเขาเส้นผม นางไม้เส้นผมแม่ธรณีโอเคครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับผม มีความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนครับเฮงๆปังๆครับดูแลสุขภาพบุญรักษาครับทุกท่านทุกคนครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
300 บาทนะครับ บอกเป็นนะครับ300 บาทนะครับขอเชิญได้นะครับที่ศาลาวัดบ้านโพนมันนะครับเราเรียนเชิญก็ได้นะครับบริการตรวจวัดสายตาฟรีนะครับบริการตรวจวัดสายตา